บอกให้ว่าแบบนี้มันปรับโหมดรถชนยังไงนะ
อย่าเลยอย่าหาเปิดเลยดีกว่าโมรถชน
เปิดไหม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 
ตายพี่อะ
เปิดแม่ง
เปิด
ตายกันหมดตายกันหมดเลยพี่
เปิดอยู่ไหนอะ
เปิด
สับ
เปิดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอ้ยมาเปิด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 มา
เอ้ยถ้าเปิดออกจากรถใหม่ เปิดออกขึ้นรถใหม่
เปิดยังไง
เอาละพี่พร้อมแล้วทุกคนพร้อมไหม
ตยอนเมื่อ30 ปีก่อนนะ
เอ็นหาตังค์อยู่ไม่สน
อ๋อพี่เพิ่งโหลดเตียรถคันนี้มาสดๆเลย
เตรียมนะ
ผมไปเอามา หาปลาจะพวกพี่หาเลยนะ
3 2 1ไปได้
ดูดิดูดิ ดูดูได้จะมีใครชนอะไรกันไหม
ไอ้เหี้ยรถจี๊ปเอสคันกูสู้ไม่ได้
เอ้ยเฮ้ย
กูเบียดแม่งกูสกิชาร์จ
เฮ้ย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  ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ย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 
อ้าว
นิดหน่อยนิดหน่อยหน่อยมีการดิฟกันเล็กน้อย
อืม
ไอ้ภูมิมันไปไกลแล้วโว้ย
เฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยไอ้ภูมิรถไอ้ภูมิมันแรง300
300เลยเหรอพี่
300เลยเหรอพี่
มาเอ้ยมาเอ้ยมาเอ้ยมาจุดพักเอ้ยมาพักพักก่อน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 
มีจุดพักด้วย
คอไลน์อ่ะมีคอไลน์มีคอไลน์ขับเนี่ย
ปิดชนเถอะปิดชนเถอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งก็เบียดกูชิดกำแพงไปคนนึง
ไอ้ภูมิไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่นับโกงโกง
เฮ้ยรอรอ
โกง
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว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  เอายังไงเอายังไง
ต้องทำ
ไปแล้ว
เบรกเบรก
ต้องนับแล้วแหละ
นำเลย
เบรก
ไป
นำเลย
เบรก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 
เถอะไปเถอะ
ไปเถอะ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 ไปไป
ไอ้ขึ้นเขาควรล็อกไหมไอ้ขึ้นเขาควรล็อก
อัตราเร่งไม่ค่อยจะดีอยู่
speed ไหม
ขับช้าๆขับ
โฆษณาไกล
เปิด traction control เปิด traction control ดีกว่ารถเริ่มสายละรถเริ่มสายแบบแปลกๆละ
อุ้ย
กูไม่มีเชี่ยแล้วนั่นน่ะกูไม่มีเทคนิคกูไม่มีเชี่ยอะไรเลย
เอ้ย
บอกชน
เรียบร้อยฟันวาย
รถโชว์กับกากโชว์เป็นไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นกันนะสองคนนั้นอ่ะ
เรียบร้อย เลี้ยววงในเกินวงในไปนิ่งเลย
โอ้ยว่าแต่ว่า เฮ้ยมองไม่เห็นทางโคตรมืดเลย
โคตรหลอดไฟฮาโลเจนเลยโคตร
ระวังนะถนนอู้
เอ้ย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  รอด้วยรอด้วย
อุ้ย
ร้านลุงปืนเอาช่วยด้วย
ชันแม่งขับ
แต่ง
ช่วยด้วย
ผมให้ชันขับรถให้
รถแม่งเลยที่ร้านแต่งอ c เซสซอรี่
โอเค
เอ้ยมาเอ้ยมาเอ้ยมามาเอ้ยเรามาลองเข้าร้านแต่งรถดู
ขอวินาทีหนึ่ง
เดี๋ยวพี่อยู่หลังเดี๋ยวพี่อยู่หลัง
ถ้าสว่างพอเถ้าสว่างพอเห็นถนนอะ
ไปอยู่หน้าเลย เตรียมนะเตรียมนะนับกันเองนะนับกันเองนะพร้อมยัง
ไม่ได้จะให้
3 2 1
เราเล่นแบบมาแพ็กอะเปิดเซิร์ฟใหม่
ไป โอ้สว่างจ้าเลยจังหวะนี้
เบรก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  โอ้ยเราไอ้เหี้ยเอ้ยโอ
เอ้ย
ดาวฟอนเอาอะ
้ ว้าว
ถนนมืดยังไงก็มืดอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวผมแม่งน้ำนิ่งเลยอะนะ
ตอนนี้คือ
ขนาดมันสว่าง
รถแรงเกิน
นี่เรียกสว่างใช่ไหมไม่มันมืดมากเลยนะ
ระวังเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
สว่างแล้ว
โอ้พระอาทิตย์ไม่ขึ้น
ตาพี่เป็นไรพี่เล็ก
ก็พระอาทิตย์ไม่ขึ้นสภาพมืดบักมืดมันยังทำงานอยู่
แสดงว่าน่าจะบักท้องฟ้าแล้วล่ะ
บักท้องฟ้าแม่งโคตรน่าเกลียดเลยสมัยนี้ มันเป็นผลเสียต่อคนขับรถ
มาล่าเหลือ
ตามไปภูมิไปอยู่ ตามติดชีวิตคุณภูมิมาติด hitbox อะไรก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้ครับ
เนี่ยพี่
คุณภูมิครับกูก็ติดด้วยว่าไง
ต้องพูดงี้ คือไอ้บั๊กเนี่ยมันต้องทำให้ผมต้องเปิดไฟหน้ารถทั้งเกม
อ๋อ
มืด
มันต้องเปิดไฟหน้าค้างไว้
ตูม
หนังหมามาก
ไม่มี ABS ไม่มี TZ ไม่มีเหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะ
แต่ไม่ใช่ใช้ได้อยู่
ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ
เปิดความเร็วต่ำแล้วกัน ไปร้านกาแฟก่อน ขับธรรมดานี่แหละ ไม่รีบแล้ว
อ๋อจอมเมาอะไรวะนะ
โอ้
อ๋อ แรงเกิน
เกินไอ้ลิกมาแล้วนะ ทำไมลิกแม่งมันงงักวะ
เออ
เน็ตโหลด Left 4 Dead อยู่พี่โหลด
อันนี้ต่อ
Left 4 อยู่
โอ้โหรถเมกา
เฮ้ยสับเป็นเกียร์หนึ่งก็ได้วะ
เกียร์สองสบายสบายคันนี้
สองสบายสบาย
เอ๊ะแม่งฉิวเลยเอ๊ะคันนี้แม่งฉิวเลย
ตาสะพานอีกแล้วเหรอโอ้โหได้มันแน่มึง
เฮ้ยภูมิมาแล้วเฮ้ยเขามาแล้ว รถไอโด
อ้าวไอ้สัตว์
รถ
เกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะเขาบนเขา
อินบอกเราหน
ติดที่
โอ้นั่นไงร่วงไปหนึ่งคัน แป๊บนะกำลังขับตามอยู่กำลังขับตามด้วยความเร็วคงที่60
ร้อย
กิโล
ต้องขับกับร้อยเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย
โอ้เอาไอ้เชี่ยอยู่ดีแมปก็มืดเอาเฮ้ยเอาชิบหายเอาเฮ้ยโอ้ยอะไรไม่
แม่งมันจ้าแล้วทำไมของกูมันจ้าซะเหลือเกินเนี่ยจ้า
มัน
เออตอนนี้มันจ้ามาก
มืดขนาดนี้ เอ้ยมันมืดมากสาบานเลยโคตรมืดเลย
เออพอเน็ตหรือเปล่า
มันบัก
น่าจะเน็ต
ไอ้ลิงมันบักแสงไอ้ท้องฟ้า
มันบักไอ้ เชี่ยเมฆนรก
ไม่เปล่ามันไม่เปล่าเน็ตมันไม่โหลด
ไอ้แม่งเมฆไม่โหลด กูท้องฟ้าดำมืดขนาดนี้เนี่ยควรพูดยังไงเนี่ย
ควรหยุดโหลด Left 4 Dead ก่อน
ไม่หยุดไม่หยุดจะสู้ชีวิตไปเรื่อยๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งเมา
ปล่อยรถไหลแล้วกันปล่อยรถไหลแล้วกัน แต่แมปนี้ตั้งกลางคืนยาวนานมากเลยขอบอกสภาพตามตรง
แล้วประเด็นคือไอ้ภูมิไม่ไปติดที่บอสจังหวะขึ้นเนินด้วยนะ โอ้ยอย่างเหี้ยเลย
โอเคข้อเสียรถโหลดเตี้ยคือมันโอสเตียโคตรง่าย
นั่นมาแล้ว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  ไปเลยไปเลยไปเลย
เออเราจะทำอย่างนี้
มึงดูความนรกรถนรกของไอ้ภูมิเอ
เราจะ
โอ้
อ
ไปทางดีเขามีให้ไปไม่ไปไอ้นี่ท้ายปัดกันยกตี้
เอา
โอ้เจ๊เว้ย
เราจอไปไหนแล้วเฮ้ย นี่มันรถไอลิกแม่งมันรถเทสดีนี่หว่า
อ๋อรถจะดี
เฮ้ย เทดีก็เยอะแล้วเทตายว่ะพี่
เคสความตายสิ
เดสเปซไอ้เหี้ย
รถโหลด เกมนี้คือรถโหลดเตี้ยคือรถแห่งความตายอย่างแท้จริงอะ เด้งทีก็เด้งน่ากลัวด้วยแล้วแถมท้ายออกอย่างง่ายสภาพ เนี่ยแป๊บเดียวก็ดิฟเลยเนี่ย
รถหนักเกินไป
รถถ่ายน้ำหนักแย่มาก ต้องไปปรับโทอีโฟ
โอเค
เวลา
เอาอีกแล้ว
ถึงเวลาทางนี้ละ
ทำ top speed
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก
ใช่ แล้ว
มันโชว์โคตรนิ่มเลยฮะ
ขับไปทางไหนกันวะเนี่ย
ตกทีนี่คือ game over เลย
เอ้ยทางนี้ทางนี้
เอ้ยเฮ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 ้ย วันหลังพี่เอารถพยาบาลมาดีกว่าวะ
พี่ขอพี่
มาเลยพี่
เป็น safety car
พอปอเต็ก
เออปอเต็กตึง
ตึงต้องมาเลยพี่
โอ้ตึงตายล้าน
โอ้ย รถเกือบบินแล้วรถเกือบบินได้แล้ว
ปอเต็กตึงตังใจตึงตึงตึงจึงจังจวง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสภาพยางรถกำลังจะเจ๊ง
รถได้จอมโยกอะคิดดูอะ
รถไอจอมโทรมานอนเลย เฮ้ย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 รถความตรงเนิน
อลิกนำไปแล้วเนาะนำโด่งไปเลยเนาะ
เร็วออเปอเรเตอร์อยู่
พี่ นำมาพี่นำไปสู่ความตายเลยพี่
<laughs>
นำพาไปสู่ความตาย
โอ้รถไม่แบบเมื่อกี้ยกล้อโคตรถี่เอ้ยนั่นไงพูดไม่ได้เกิดครับ
โอ้โหแม่งไปโคตรไกล
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮียเอ้ยเฮียเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางเชียร์นี่แม่งยังเถื่อนเลย
เถื่อนมากเถื่อนจริงๆ
แล้วประเด็นยิ่งความเร็วสูงรถก็ยิ่งโยกด้วยนะไอ้คันนี้รถมันโยก
โยกเยกโยเย
รถวิปโยค
มีประโยค
รถวิปโยค
วิพโยกอย่างแท้จริงเนี่ยแถมปรับโชคแข็งอีกด้วยตายโอ้หมุนหมุนหมุนเคว้งในอากาศ 3 วิ
เวลาแล้ว เร็วโหแทงมากี่ตัว4-5
เรียบร้อย
ตัวยังแค่ไปแล้วเจอกัน
เรียบร้อยเมื่อกี้รถบินได้ไปทีหนึ่ง
เฮ้ยลา
นั่นไงโอ้เมื่อกี้เลย ว่าละโอ้เมื่อกี้มีคนโดนแล้วหนึ่ง
นานอยู่แถวไหนว่า
เยโด
ไอ้เหี้ยแม่งเว้ย
พี่โดนโค้งเดียวกันกับที่ผมบินเมื่อกี้ไหมเนี่ย
แล้วภูมิไปไหนเนี่ย
ทำไมพวกพี่ขับมาเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยจัง
220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้เลยฟัก โอเคตรงไม่น่า
ตามไปลิกไม่ทันเลยตอนเนี้ยใกล้จะทันแล้วเหมือนจะทันแต่ก็ใกล้ทันละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะทันแต่ก็ไม่ทัน
เฮ้ยรถแรงเกินไป รถแรงเกินไป
เกิดขึ้นมา
พี่รู้ไหมตอนนี้ยางผมแม่งเสียดสีจนแม่งกรีดร้องมันเลย เอียดตลอดเวลาในสภาพ
เฮ้ยรถไอ้ลิกแรงว่ะ
แหลก็เฮียแล้วพี่จะบินได้แล้ว
มาตูเตรียมดูรถเหินได้ละ
เฮ้ยเฮียเฮีย
มาละมาละเข้ามาละเข้ามาละ
ยาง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 
มาแล้ว แมว
เอ้ยใครละตัวใครไปปาดหน้า
ปาดหน้าบ้านพี่สิผมอยู่หน้าพวกพี่ตั้งนานแล้ว
มันจะแซงซอยเอ้ยเบรก เบรกเบรกจำได้ตรงนี้รถแดงแน่นอน
เอ๊ะเหมือนเห็ นรถไข่ก็ไม่รู้ว่ะตอนเนี้ย
โอเค
จ่ายตังค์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 ปาตังค์ใส่หน้าปาตังค์ใส่หน้า
จ่ายแล้วจ่ายแล้วไปแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้วไปแล้วสิ่งแล้วไปอยู่แล้ว
จะไปไหน
ถามใครวะ ถามใครวะคงไม่ใช่ตรงใช่ไหม
เออฮิโรฮิโตะเอ้ยไม่ใช่
พี่มาแล้ว
ตอนนี้ยางเสียดสีกับพื้นแบบโคตรหนักชีวิตอ่ะ
มี ครับ ถ้าลงโอเคก็ยังดีกว่าไปรถ
ขึ้นสะพานขึ้นสะพานขึ้นสะพาน
ข้างบนหรอมั้ง
ไม่เอ้ยขึ้นเลย เชื่อได้ยินขึ้นเพราะกูหักพวงมาลัยเลย
Slowly but sure
แล้วขึ้นทันไหมอ่ะ
ทัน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 
ทัน ทันเกือบหลุดโค้งแล้วเอ้ย
โอ้
เอ้ย
เอ้ย
เออ
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้
เออ
เรียบร้อยฝันดีรถฝันดี
เฮ้ยไอ้จอเมื่อกี้ไอ้จอเห็นใช่ไหม
เออ ไอ้เฮียอะไรก็ไม่รู้เฮียอะไร
โอ้เริ่มเด้งแล้วรถคันนี้เริ่มล้างไม่ค่อยดีแล้วแม่
top speed เราพุ่งขึ้นสะพาน
ล้างไม่ดีอีกแล้ว
250 กิโลเมตรแต่รถมันสั่นแบบ
ไอ้เหี้ยเครื่อง NA มึง300ได้ไงวะ
งัก โอ้ยโอ้เด้งเด้งเด้งแล้วรถมาหยุดมันจะพังแล้วมันจะพังโอ้
โอ้ย โอ้ย เน็ตเอลิกด้วยหูรถตูดลอยเมื่อกี้
ไม่หรอกครับเดี๋ยว300 กิโลเมตร
พี่250อะ251อะตอนนี้
โอ้เลซิตี้เลซิตี้โอ้ รถ
กูจะตายรถกูจะตายวันตายพุ่งแล้วช่วยด้วยเยอะเยอะ ช่วยด้วย
ทำไมพี่ทำไมแบบนี้ทำโล
โอ้
กูรู้สึก
เพลงอะ
เฮ้ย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 
ทุก
จะได้สวดอภิธรรมรถตัวเองอะจะได้สวดอภิธรรมรถตัวเองก็วันนี้
ตรงไปตรงไปตรงไปตรง
โอ้รู้สึกยางมันเสียดสีกับพื้นจนตอนนี้น่ากลัวมากเลย มันเอียดเอียดตลอดเวลาเลย
มันเสียสี
เอ้ยเชี่ย
ไม่
ไอ้ผูมาแล้วไอ้ผูมาแล้วความเร็วแสงมาแล้วดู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 
ไป ว่า
มึงดูมึงดู ดูนะดูนะ
ผม
มาแล้วเขามาแล้ว
จะไปรู้ได้
เขามาแล้ว
พี่ผมเลยครึ่งทาง เดี๋ยวผมต้องวนใช่ไหม ผมต้องวนใช่ไหม
เขามาแล้ว มาแล้วครับ
ดัก ใกล้ๆโอ้ยไกลดัก
ความเร็วแสง
วนยูเทิร์นหน้าดีกว่าเลยลัดโค้งปั๊บเลยยูเทิร์นหน้า
ตุ้ม
นี่
แรงเกินเนี่ย
เข้าเมืองได้สัส
โอ้โหยางเสียดสีกับพื้นโคตรเหี้ยเลยเฮ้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 ยเหยียดทั้งทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียดทั้งทางเฮ้ยยาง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 รถ
ไป
ยางรถ
ย้อนเลย
อาวุธมายัง
เงินเงินเงิน
ลดความเร็วแสง
เงินเงินเงิน
ไปโคตรเร็วเลย
พี่มันมี Car พี่ไอ้มันมี Car Driving Indonesia ใช่ไหม เหมือนมันจะมีอีก map นึง
มันมีเอ้ยมันมี
อินโดนีเซีย Driver
มาเลย ไม่มันมีมาเลยด้วยมันมีมาเลยด้วย
มีมาเลเซียด้วยมาเลเซียมันก็เหมือนอินโดเลย
โอ้โห
ไกลเหมือนกัน
แล้วทำไมเขาไม่ทำของไทยมั่งครับไอ้สัส
มันไม่คนไทยมันไม่
อย่า คนไทย
ไม่คือมัน
มันจะชื่อ Thailand Drag Racing
ไม่
อ้อเหรอ
ไม่คือตอนเนี้ยไปเจอละ map หนึ่งเลย คือตอนเนี้ยเห็นมันกำลังทำอยู่ตอนนี้แบบไปใครเป็น survey มาละคือ map มันข้างๆเหมือนอินโดนีเซียเลยแบบบรรยากาศเป็นไทยเลยรู้สึกเป็นไทยแทน แต่ดีกว่าไอแต่ดีกว่าไอไทยแลนด์เด็กเลซิ่งอะ
เฮ้ยภูมิ ภูมิ
ฮะ
จำแตงเคาน์ตี้ได้ปะ
ภูมิ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย อะไรของมันวะ
เกิด
ไปไหนครับ
เฮ้ยรถตู้คนรวย
เดี๋ยว ไปหาซื้อรถหน่อยครับ พาไปหาซื้อรถหน่อย
โอ้ยตบพกใครแม่งยืนกลางถนนนะ
เยี่ยม ดัมเบรกนี่เกลียดจริงเลย ขายคันนี้ทิ้งดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ตรงไปเลยใช่ไหม
ยาวเลยแล้วก็แวะตรงร้านซื้อรถ
มีรถคันไหนแนะนำไหม
ทำไมไม่พาไอ้ปื้นไปร้านนั้นน่ะ
เติมพาร์ท
โอ้โหเน็ต
มันไปร้านไหนอะ
ไอ้ร้านนั้นน่ะไอ้ที่เป็นหมู่บ้านน่ะ โอ้ยเชี่ยแม่งโหเมื่อกี้อยู่ๆอันนั้นดิสเปีย
ไม่หมด ฮะ ถึงแล้ว
เดี๋ยวซื้อพาร์ทดีกว่าจบเรื่องอีกที
ฮะ แม่จะกินเหรอ
โอ้โห
ไปแล้ว
ซื้อพาร์ทรถเรโทรก่อน
เฮ้ยทาง
เอาทางไหนทางไหนทางไหน
อ๋อไอ้ตรงนั้นเหรอ
มันอยู่สนามแข่งแล้ว
มันก็ถูกทางนะ
ไปละ
จะไปหมู่บ้านไหนอ๋อร้านนู้นเหรอ เตรียมเบรกเตรียมเบรกภูมิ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 
เออ
Among Us
เอามงกุฎ
Us อีรอนมูส
ไอโซมีอ่ะ
อีรอนมุส
เอามิกะไม่ยาก ไม่ยาก
ไอ้ร้านไอ้ร้านนี้อยากสนใจของมันแพง
เพราะว่ามี ไม่เงินนะแน่นอน นอนได้แต่ห้ามนอนเตียงนี้
โอเค
อ๋อคิดเสียงแล้วมั้ง
ถึงแล้วถึงที่แล้ว
เวลาความสุข
มีอีซู